สันติภาพของโลกน่ะไม่อาจเกิดขึ้นได้โดยสงคราม สงครามภายนอก ไม่เคยสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในโลกได้เลย สงครามภายนอก ไม่เคยสร้างสันติสุขที่แท้จริงให้เกิดขึ้น กับมวลมนุษยชาติ แม้ผู้ที่ได้ชื่อว่าชนะสงคราม ก็ยังไม่ใช่ผู้ชนะที่แท้จริง เพราะว่าเป็นชัยชนะที่อาจจะมีวัน กลับแพ้มาได้อีก และผู้ชนะก็ย่อมก่อเวร ผู้แพ้ย่อมมีการสูญเสีย แล้วก็จะมีการผูกเวรกันไปอีกยาวนาน ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในสังสารวัฏล่ำไป สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าสงครามภายนอกก็คือ สงครามภายใน เป็นการทำศึกสงครามที่ยิ่งใหญ่ ที่มวลมนุษยชาติ ไม่ได้เฉลียวใจ ทั้งๆที่เป็นสงครามที่ไม่ผิดหลักมนุษยธรรม และก็เป็นสงครามที่จะทำให้เกิดสันติภาพที่แท้จริง สงครามภายในเพื่อสันติภาพที่แท้จริง ซึ่ง มนุษย์ไม่ต้องรบราฆ่าฟันกัน แต่รบกับข้าศึกภายในคือกิเลสอาสวะ ความโลภความโกรธความหลง อุปกิเลสต่างๆซึ่งเป็นศัตรูที่แท้จริง ที่มีอยู่ภายในตัวของเราและของมวลมนุษยชาติทั้งหลาย แล้วในทุกขั้นตอนของการรบ ก็ไม่มีการพลัดพราก ไม่มีการสูญเสีย ไม่มีใครเดือดร้อน ไม่มีใครร้องไห้เสียน้ำตา เศร้าโศกเสียใจ คับแค้นใจ ร่ำพิไรลำพันต่างๆ แต่ว่าจะมีความสุขทุกขั้นตอน ที่มีสงครามภายใน และความสุขก็เป็นรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะสร้างสันติภาพ การชนะศึกสงครามภายในนี้แหละ ที่จะทำให้เกิดสันติภาพที่แท้จริง และก็เป็นการปลดปล่อยมวลมนุษยชาติ ให้มีอิสรภาพอย่างแท้จริง